อ๋อตัวใหญ่เลย หูมันนะเนี่ยแต่น่าจะทึ่งขึ้นทึ่งไปนะ หูมันนะ ไป มีเสียง มาต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหดีละ กินข้าวยาวเอาสิพากันพักผ่อนนะ นั่นแหละ ทางบ้านน่ะเสียงตู้วุ่นๆอยู่แต่ว่า
ทางพี
เฮาน่ะต้อนรับปีใหม่เนี่ยกดมันพี่น้องเอ้ย
กดมัน
นอนเดี๋ยวนี้ เอาทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนนะในยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พากันอยู่อีกมื้อนึง ลองเบิ่งซะก่อน คันมีได้ไปเลยก็กลับนะกลับตอนเที่ยงพุ่นละ ติดตามเบิ่งเช้านี่ลมแห้งก็ได้จักสิ มีไก่ขันหรือบ่ มาต่อไก่แหละเป้าหมายนะ แนวอื่นเชอะบ่หวังแล้วล่ะ คือเก่าแหละต้มกาแฟก่อนจังไหนจะไป ได้ไปทางใดเจ้า
โอ้ก็สิลบลงพุ่นในขาวดงทางหลังพู้
เอาพี่บ่
ทางลงทางลุ่มพุ่นแหละ
ลงไปพูดคือกัน
เออเจ้าก็สิไปทางนั้นบ่เออไปนำกันนะ
เออลงลงไปแล้ว ลงไปแถวคือคือนี่แถวด่านนี่แหละอยู่แถวนี้ เวนแถวนั้นแหละหาต้อนนกแถวนั้นแล้วกันมีไข่ใกล้มีคัน
อืม
ไปวันนี้ คือว่าได้เวลาแล้วล่ะ <coughs> แจ้งคักละ เห็ดกระด้างดอกใหญ่ขนาดเห็ดกระด้าง โอ้บักหลายเลยดอกใหญ่ๆ ได้ยินเสียงใกล้คันนะเชิงนี้แหละ เดี๋ยวลองต่อหาเบิ่ง ลองต่อบางจุดนี้แหละ แต่ว่ามัน ได้ยินเสียงคันนะ เชิงนี้นะแต่ว่า มีมั่นใจว่ามันจะอยู่จุดเลยกันแน่นะ ต่อเป็นชั่วโมง ผมมีไก่ป่าขันตอบเลย ต่อไก่ไม่ได้ก็ลองต่อมันนกข้อนะมัน ต่อนกข้อก็พอต่อห้องตอบแต่เชื่อบ่เฮานะ ให้มันมันชาหากิน เลาะมือนะ บ่พอหยังเลย ตอนนกคอกอะ บ่เฮา ก็ไก่สมัยถือว่า บ่ได้เรื่องเลย บ่มานอีกคือเก่านะพี่น้อง เดี๋ยวเรา มื้อหาหนึ่งข้าว ถ้าบ่บ่อนเพิ่นเรื่อย กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันกลับนะคือว่า ขึ้นมาฮอดป่าแล้วก็ ลมหมดคืนเลย ตอนแรกนะคือคืออยู่ตอนแรกไม่มีลม บ่บอดเพิ่นก็น่าจะมือเลยเห็นห้อยเกิบ สงสัย บ่ได้พอหยังเลยแหละเบิ่งคักแล้ว โก้ย มารอบนี้ถือว่าเก๋ขนาดเลยพี่น้อง นกคอก็ ต่อก็บ่เฮา มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ยฮู้บ่มานคือเก่า ให้ได้เจ้า ลงไปพุ่น
ลงไปพุ่นบ่พอยังมามันอยู่ในแคมป์นี่แหละ
เออเอาใช่
และขณะปะในหันแหละ
อื ม
ลกคนเรียบร้อย
กินหมดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
พอกินอยู่หรอสองคนครับ
พอกินบ่สองคนนะนี่ เกือบมีแต่ถือได้หันก็ได้นะดาดข้างมาหน่อยนึง โอ้ย จำนี้บ่หากินเฮานี่
เดี๋ยวยิงเอาอีกยังอยู่แถวนี้นะ
เอา เดี๋ยวเฝ้าเอาได้อยู่เด้อเดี๋ยววังน้ำมันลงกินน้ำเลย เดี๋ยวสะ เอาป่านี่ คือเห็นบอนอยู่นะจะมีป่านะ โอ้ เล็กตัวต้อง พอได้คุยนี่นะ มีบ่มีมันก็เละ ขาอยู่ หาแนวอื่นบ่ได้หาป้าบ่ฮะ เนี่ย กินนะ ชะก็เห็นปลากั้งน้อยตัวเดียวเอาไปได้ซ้ำ โอ้ปลากระบง เป่งน้ำขึ้น เนี่ยไม่ปิ้งใหญ่ๆได้นะเห็นแต่ไม่ปิ้งนะ ใครแต่ว่าไม่ปิ้งเนาะ ชะปลาก็บ่เห็นไม่ได้ปลานะ เอาเดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับนะแต่ว่าเมื่อนี้เรา สิเฮาไปบ้านคนสว่างแหละไปหาหมู่ สิไปต่อไก่อยู่คนนี้นะ ได้มาตื้มอีกเลยพี่น้อง สองคนเอาสองตัวนี่ว่าพูดตัว นกแก๊บแก๊บใหญ่นะนก ยิงนกน้อยเสือ พอได้ยิงอยู่ดอกนกน้อย ปิงอีกพี่น้อยได้มาเพิ่มอีกสองตัว อืมไม่แล้ว เรียบร้อยพี่น้องปิ้งนกสามตัวนี่แหละ พอได้โยกเข้าลงท้องโอ้คักเลยกันได้หลายๆ
กินข้าวกัน ผักลงน้ำเนี่ย
มาไหม
ผักยังมีใหม่อยู่เลย
อืม อืมผักยังไม่ได้ใช้เลยเหี่ยวมา มากินนี่ กินข้าวแล้วก็กลับบ้านนะ
อ่าตัวผักชีบ่เนี่ย
อืมผักชี
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน อาหารมื้อนี้ก็รู้แหละสามโต
มามามา เอาป้ารอบนี้ถือว่าเก๋ขนาดเลย
ดีแต่
เนื้อป้ามันบ่ไก่จากบ้านไปเลย
มันจะบ่ได้จำแจวละล่า เมื่อคืนนี้แล้วไปทำข้าวจี
อืมที่เขากินขืน กินกับเขานอน พวกกินอยู่ในนกน้อยมันมั่นนกนี่ มันต้องเอาปืนล่มมายิงเอานก เปิดมือ ปืนแก็บมัน เอากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะได้เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านนะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันต่อไปในคลิปนี้ก็ยังบ่จบละพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปบ้านหมู่เราต่อเลยนะไปต่อไก่อยู่พุ่นอีก เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องเลย กลับมาเอาเทินเลยพี่น้อง กินเพื่อนะข้าวผัด เดี๋ยวเราพักผ่อนสักเล็กสักน้อยยังเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย พักผ่อนอย่าไปต่อได้พี่น้อง นั่นแหละพบกันอยู่จุดหมายปลายทางบ่ที่เราจะพักพุ่น เดินทางมาฮอดหน้าหมู่เลยพี่น้องเอ้ยหน้าบ่เพ่งเพิ่น เดี๋ยวเราไปหาเพิ่นก่อน รู้สึกว่าได้ยินเสียงไก่ป่าขันรถมาฮอดกะ แถว แถวบ้านโพนสว่างนะเอามาหาหมู่นะ เอาเดี๋ยวไป ไปหา เออน่าจะเป็นไก่ป่าขันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาหมู่ก่อนจังไปต่อมึง เดี๋ยวไปเลาะหาก่อนพี่น้อง ลุยเดียวเลย สบายดี ออกมาก็ลูกก็มีมาผู้ดี
นี่นะเหรอ
โอ้เป็นหูคักอยู่เนาะเฮ้ย นี่แหละ โอ้ เพิ่นมากลมั่นผู้เดียวพี่น้องเลยโอ้สุดยอดเพิ่น ได้จากร้านอะไรพี่นี่
ประมาณล้านปลาย
หาก็ได้ขายเธอนึง
อืม
<laughs> ก้นแถวๆนี้ว่าอันไปขายเราก่อนนะ
บ่อยู่หน้านั้น
เอออยู่หน้าพุ่น
แม่นแหละ
เออ โอ้มดนี่ก็สิได้หลายล้านเติบอยู่แล้ว มันหกเลยเขาไม่ได้เชียหญ้าเลยผมเอาในเบิ่งนะ
มาฮะ ธรรมชาติ
<laughs> มันสะอาดเลย อ้าวที่เราสิลงไปต่อเบิ่งไก่ต้นที่มันขันนี่แหละเพิ่นว่าไก่หลายขนาดถ้าเบิ่งมื้อเช้าพุ่น เพราะคันมันหลายนี่เฮาไป เฝ้ามันจุดเลยเราเห็นจุดมันเฮาไปดักมันนอนนี่ก็ได้ยิงไก่นะ
เขาจับพอชื่อมันนี่ เธอนึงละปีนี่ก็ส่งเธอละ
เพิ่นว่าไก่ลายขนาดมันลงเพอหน้าเพิ่นนะ เดี๋ยวเราจะลงไปต่อเดี๋ยวนี้แหละเนาะ มาเพราะว่ามาปุ๊บเราได้ยินเสียงคันเลยครับ มาป่าแถวนี้ ได้ยินแต่เสียงจัก ฉันติ้นเนาะ ก็มาแถวบ้านคน มันเข้าทางให้ทางโสน เอาขึ้นลีต้นไม้ ขันเลยพี่น้อง อยู่ตรงนี้ลูก ไก่ต่อยังไม่ได้ขันนะมันขันก่อน โอ้โหอยู่คือคือนี่ ยังไม่เห็นเอามานะ ฟังเสียงคือไก่ไหม ยานต่อมันยานมันยานนะมันจะบอกเขานะไก่ไก่ ไก่ป่า ว้าวพี่น้อย เป็นไก่ไหมนะ ไก่ต่อขันแล้วมันบอกขันตอบเลยมันมันยาน เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อเสียงลองเบิ่งนะ เอาเสียงแกแม่ไปต่อเบิ่ง ต่อเสียงก็บ่เฮาพี่น้องไก่นะอยู่เดี๋ยวนี้นะไก่ ต่อเสียงก็บ่ตอบนะ เดี๋ยวเราเลาะไปเรื่อยๆนะ เสียงไก่ป่าพี่น้อง ไก่ป่ามันขัน ตอนนั้น เอาเห็นตำแหน่งที่มันนอนแล้วพี่น้อง บินจะแซวอยู่ หลายไก่ตัวไก่หมูนี่ระดับสิบปลาย แต่ว่าตัวนี้เอาเห็นไก่แม่นะ เห็นโตมัน อยู่ตั้งบนอะไรโต บินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หลาย โอ้ย คนคู่ยาวๆลง บ่ตายซ้ำ กู เป็นไปเจอไปตกกู แล้ว เลยสิได้กินแบบนี้ อ๋อห้องโตหรือเป็นไงแท้นี่ มาเลาะหาไก่เป็นห้องโต เนาะว่าไง กว่ากระบุงอีกนะ อ๋อแต่จักว่ามันหางหมดเลยเนี่ย ยังอยู่ขนาดเลย เนาะบักง่ายนึง กูมีได้ใกล้ก็บ่เสียใจพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวมันใหญ่แท้นี่ เอา มานทั้งโตพี่น้องตอนรับปีใหม่เลย อ๋อตัวใหญ่เลย หูมันนะเนี่ยแต่น่าจะทึ่งขึ้นทึ่งไปนะ หูมันนะ อ๋อตัวใหญ่ขนาด เดี๋ยวมือชน บ่เพลงเพิ่นมาเอานะ โอ้ใหญ่เลย เขาเลาะมาเลาะหาไก่ตัวเขายิ่ง บ่เห็นนะไปเห็นทางโต้ โอ้เสียดายเด้ เบิ่งเอาไปมาจุดต่อ นี่มันนอนเดี๋ยวนี้นะบักลายโตนะปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ โอ้ตัว ไก่หมูนี่คือว่าลายโตเนาะ เอ๊ะไก่โตเฮาก็ บักฮอนพับแต่วันนี้คือลูกบักฮอนพับได้นี่นะ เด้ ลูกมันเสียงเสียงหันจะน้อยก็ก็พอแต่ไปเป็นแข็งแบบ แข็งขี้ทูดลูกมันนะ หอนเปยสายคือพอแต่ว่าบ่พับซ้ำพอไปเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเอาไปลองเบิ่งเลยนะ โอ้เสียงจักนี่ก็ค้ำมืดนี่มีนอนอยู่ ลึกเลยเอา ไปเอาเฟิงไปจูดต่อแหละ ถือว่า พี่น้องฉลองปีใหม่แต่ว่าเฮา มานอนป่าปีใหม่ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดและส่งมื้อนี้แหละ ส่งท้ายปีเก่าแหละมื้อนี้ เสียงตูนวุ่นนะแถวบ้านนะแต่เฮาออกมานอนป่าเฮา
ต้อนรับปีใหม่
อืม ต้อนรับปีใหม่ฮะ <laughs> ต้อนรับปีใหม่อยู่ป่ามานอนอยู่ป่าไปละ ส่วนหลายจะมาค่อย อันวนไปเลยแล้วเทศกาลก็ เพราะว่ามันเป็นน้ำเฮาอายุแก่ขึ้นไปแล้ววันนี้เลยมันมีขึ้นยึดลิ้นยึดเที่ยวนะ ก็เลยมักไปแบบนี้ก็ไปแนวนี้ดีกว่านะ ไปจุดต่อแบบนี้ เห็นไปจุดต่อบ่ได้แนวกินแรง คือไปเฮ็ดเลยเขาเห็นคุยตูน อ๋อตัวคุยใหญ่อยู่เลย เฮ็ดเหี่ยวชื่อจะว่า มื้อเช้าก็ล้อลิ้นแลดแล้ว จูดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยบ่หันเลย ไปหาเอาน้ำมันอัดมาสิ มัดเฟิงก่อน เออมันลุกก็คักละลูขึ้นมาแล้ว ไป
ได้บ่
อืม ใหญ่ขึ้นขึ้นอีจังหน่อยอีจังหน่อย เออไป หันละเออลูไปเลย ยัดเขาอีกเลยแดกเอาเตอมันเลย เออ นี่อยู่บ่ยิ้มสมอยอยู่ ฝั่งนี้เป็นไง เออเห็นอยู่ มีเสียงที่จริง ละต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหดีละ
โอ้
ไก่บ่ได้บ่ได้จำว่าสิได้ไก่มาปิ้งใช่ดอก โอเค ไปทางแล้วล่ะ ก็แม่น โอ้ยามเดือนเดือนเก้าเดือนสิบนี่ ว้าวเลยเดือนสิบเอ็ดนี่
มะนะ
ไอ้เต็มเลย นี่จะเดินแม่นจะเดินหนึ่งละ
เดือนเดือนหนึ่งละ
มีหางอยู่ มีหางก็กิน หรือบลายแล้วแหละเบิ่งคักแล้ว ร้อยมัน เงี้ยเรื่องแง่ง น้องห่าง อ่าถึงมันมีแต่ห่างหางมันนะ นี่เบิ่เลยบาดนี้ได้กินคัก
อ๋อ
แข้งลุกคักบาดนี้ อ๋อได้หมดเลยเออลงมา เอ้ พอเหลือให้เรากินอยู่ปะ ใช่
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จูดต่อกันตอนรับปีใหม่ก็ช้ามันบ่มีฮอนฮอดลูกต่อ หมดคักแล้ว
หมดละ
อ่ะกู ไปกลับพี่น้องเอ้ย วันว่าสิได้ กินตอนรับปีใหม่ก็บ่ได้กินอีกคือเก่าโอ้โหใช่มัน บ่มานเลย จูดต่อเดือนหนึ่ง บ่มีเลย แม่มันจะมีอยู่มีบ่หลายแม่มันนะ แต่ลูกมันบ่มี ก็ ฮะ หาจำเจ้วพุ่นละ เด้อันกินแก ใครได้แต่บอกเพลงเพิ่นถืออันปิ้งปลามาพี่น้องเอ้ยเสียๆกุ้ยจำเจ้วละล้าเลยมื้อนี้นะหวังกินห้างต่อเพราะว่ายังมีนางมันเลย
ตาแอ
โอ้โหเนี่ยนั่นก็ปิดนะ เอามันมาจี้พร้อมเนี่ย เอา หวังว่า หลังปีใหม่น่าจะมานะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ปีเก้านี่ถือว่า หลายคลิปแล้วล่ะยังบ่ได้ไปเลยเลย บ่ค่อยหมานเลย ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง ปีหน้าพี่น้องเอ้ย กินข้าวยาวเอาสิพากันพักผ่อนนะ นั่นแหละ ทางบ้านน่ะเสียงตู้วุ่นๆอยู่แต่ว่า
ทางพี
เฮาน่ะตอนรับปีใหม่ กดมันพี่น้องเอ้ย
กดมัน
กดมัน นี่ละวิเฮาน่ะ พอได้นอนหลับ เพราะว่ามันยังโตแรงอยู่ก็มันนะ ก็เลย หาแนวเฮ็ดเพราะว่ามันนอนหลับง่ายนะ มันก็โหใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย เสียงตู้ก็ตึกอยู่ทางบ้านพวกนี้ดีแท้
ว้าว
เอาก็พุละ ปีใหม่อยู่ได้ยังพากันนอน นี่ อันนี้ก็เจ็ดแปดโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ หลังปีใหม่ไปเลยยังพากันนอน
เออ
ตอนรับปีใหม่เลยคนมั่น หลังจากที่กลมันยาแล้วก็มาหาเลาะการเชนิกสักหน่อยจังพากันเมื่อนอนพี่น้องเลย ตอนนี้เขายิงนก เจ้าได้ตัวนึงแล้วล่ะ นกเจ้านอนหลายขนาดบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ได้ตัวเดียว นอนเดี๋ยวนี้ ยิงปืนเพ่เลย หมุนหมดเลย เจอลูโดด เกือบหาดขึง กลับมาหอดที่พักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิได้หาพักผ่อนนะไปเลาะการก็ได้นกเจ้ามาตัวนึง ไก่เนี่ยมันมันตื้นนะเตะ มันเตะฝูงก็แต่เฮายิงตอนแรกบุ หลายอยู่ไก่นะบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่เห็นตัวมัน เอาสำหรับ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้อง ทุกคนนั้น เที่ยวปีใหม่ยัง สนุกสนานพี่น้องเอ้ย ปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ ขอให้ทุกคน โชคดีนะ ขี่รถก็ขอปลอดภัยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ปีหน้าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าเอาบ๊ายบายพี่น้อง